อ่ะหายไปจากเกมล่าสุดอาการบาดเจ็บเป็นไง
ครับ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
อืม
ก็แมตช์ที่แล้วมัน ก็ดีขึ้นพี่แต่ว่าเราไม่ได้ซ้อมเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันเขาก็เลยผมก็เลยเปิดทางให้กับน้องๆที่เขาซ้อมมาทั้งอาทิตย์ดีกว่า
อืม
ครับผมเหมือนแบบมันไม่100%นะครับ
อืม
ก็เลยให้น้องๆใส่รายชื่อน้องๆที่มันพร้อมไปดีกว่า
ครับได้ดูน้องเล่นเป็นไงบ้าง
ก็เมื่อวานสนุกครับก็สูสีแลกกันมันเลยเราก็
อืม อืม
นำก่อนเราแรกก็หวังว่าคิดว่าจะชนะอะไรเงี้ย
<chuckles>
กะว่าเป็นแมตช์ส่งท้ายก็กะว่าชนะแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ก็ยังดีครับที่เราไม่แพ้เรากลับมาโดนนำแล้วเราตามมาตีเสมอได้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณน้องๆที่สู้กัน
อืม อืม อืม
สู้กันจนเราเสมอแล้วก็ได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับ
ครับผมวาง plan ยังไงกับวันหยุดหลายวันของทีม
ก็คงไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะพี่ก็คงกลับบ้านไปหาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูแลตัวเอง
อืม อืม
ก็คงมีวิ่งบ้างอะไรบ้างเพราะว่าหยุดหลายวันครับก็คงปล่อยตัวไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับกลับนครสวรรค์
ครับผม ใช่ครับก็มีนครสวรรค์บ้านแฟนแล้วก็กลับกำแพงเพชรบ้านผมครับ
อืม อา ก็ใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
นะครับผมฝากถึงแฟนคลับหน่อย Happy New Year รวมไปถึงการเดินทางแล้วก็โควิดด้วย
ก็ Happy New Year นะครับทุกคนนะแฟนบอลทุกคนนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆในปีนี้อะไรครับที่ผ่านมา อาจจะไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปแล้วขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็เดินทาง ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยครับแล้วก็
อืม
ช่วงนี้โควิดระบาดก็ขอให้ทุกคน
อืม
save ตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยโดยการใส่แมสแล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆครับผม
โอเคครับ Happy New Year ครับไมค์
ครับพี่เวียพี่ครับ
ครับๆ